สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plants อีกแล้วนะคะ วันนี้พามานี่ค่ะ บ้านไม้งามบุรีรัมย์นะคะ ตลาดต้นไม้อยู่ใกล้วงเวียนช้างนะคะอ่ะวันนี้เรามาเจอกับนี่เลยค่ะ แม่แอดของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะวันนี้แม่แอดนะคะจะมาให้ความรู้
ค่ะ
แล้วก็อัปเดตราคาต้นไม้นะคะ
ค่ะ
เป็นไม้สู้แดดในประเทศไทยบุรีรัมย์ของเราเนี่ยว่ามีไม้ตัวไหนบ้างนะคะ
ค่ะ
ที่ราคาต่ำกว่า 100 บาท แล้วก็ยังสวยงามอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ มีเยอะเลยค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ ตัวแรกเลยค่ะแม่ค่ะ ตัวไหนดี <laughs> ตัวไหนคะเนี่ย เอาหนวดปลาหมึกละกัน
หนวดปลาหมึกด่างค่ะ
ค่ะ หนวดปลาหมึกด่าง
ใหญ่ๆเลย ฟอร์มนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะ
ด่างเงินนะคะ นี่คือด่างเงินหรือด่างค่ะด่างเงินหรือด่างขาวนั่นเองค่ะ
มีด่างเงิน ค่ะ กับอีกด่างหนึ่งคือด่างอะไรคะแม่
ด่างเหลืองค่ะ หรือด่างทอง ฟอร์มสวยมากต้นนี้ค่ะ
โอ้ยสวยมากเลยแม่
ยิ่งโดนแดดสียิ่งเข้มสวย ชัดเจนด่างสวยมากค่ะ
อันนี้คือแดดร้อยได้เลยใช่ไหมคะแม่
100%ได้เลยค่ะ
สวยมากวิธีการขยายพันธุ์ค่ะแม่คะ
ค่ะ ตัดชำได้ค่ะตัดชำประมาณนี้นะคะเลือกกิ่งเหมาะๆแล้วก็ตัดประมาณช่วงนี้
ตัดชำ ไหนคะ อ๋อโอเคไม่เอาแบบว่ายอดเกินไปใช่ไหมคะแม่
ค่ะ ค่ะ ไม่เอายอดเกินไป ไม่เอาแก่เกินไป พอตัดไปแล้วเขาก็มีกิ่งใหม่งอกออกมาอีกนี้นะคะ
โอเค ราคาค่ะแม่คะ
50 บาทกระถางนี้ 50 บาทเท่านั้นค่ะ
อุ้ย 50 บาทนะคะอุ้ยเลิศมากราคา 50 บาทสวยขนาดนี้
ใช่ค่ะ ทั้งด่างเงินด่างทองเลยนะคะไม้แดด
สวยมากค่ะแม่
ค่ะ
ต้นที่สองค่ะแม่
ต่อไป ต้นเล็บครุฑด่างเงินค่ะ
เล็บคุดด่างเงินนะคะ ดูสิคะ สวยมาก นี่เป็นลวดลายของเขาเลยเหรอคะแม่
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ไม้แดดนะคะ
ไม้แดดเช่นกันค่ะอยู่ในกระถาง6นิ้วนี้50บาทนะคะฟอร์มสวยแบบนี้เลยค่ะ
โอเค โอ้สวยมากค่ะแม่ เขาสามารถโตได้กว่านี้ไหมคะแม่คะ
โตได้ค่ะ แต่ว่าคือพันธุ์แคระนะคะเขาเรียกว่าเล็บครุฑด่างแคระเขาจะไม่ได้ใบใหญ่มากไม่โตมาก
อ๋อ โอเค
แต่จะเน้นฟอร์ม
โอเค
ตัดชำได้เหมือนกันค่ะ
เป็นพุ่มๆน่ารักน่ารัก
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้ต้นที่สองนะคะ เล็บคุดด่างแคระต้นที่สามค่ะแม่ค่ะ
ค่ะ ต้นที่3ขอเป็น
หูปลาช่อน
หูปลาช่อนด่างเลยค่ะ
โอ้
สวยมากสีชมพู
น่ารัก
สีพีช สีน้ำตาล มีดอกด้วยนะคะดอกเป็นสีชมพ
ไหนคะขอดูหน่อยนี่ไงดอกูน้องน่ารักนะคะ
ค่ะ อยู่ในถุงเล็กๆอย่างนี้15บาท ต้นก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะคะ ประมาณ30เซนแล้วนะ
15 บาทเองนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้ยสวยมาก
ไม้แดด ไม้มงคลเลยค่ะ ปลูกแดดได้100%เลย
ใครชอบสีชมพูเนี่ยเหมาะเลยเนาะแม่เนาะ15 บาทเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ ต้นที่สี่ค่ะแม่ ที่เราจะแนะนำในวันนี้ นี่เลยฤาษีผสมใช่ไหมคะแม่คะ
ใช่ค่ะ ฤาษีผสมไม้แดดอีกชนิดหนึ่งค่ะ
ต้องอยู่แดดร้อยเลยใช่ไหมคะ
แดดร้อยได้เลยค่ะ
แม่แนะนำว่าถ้าไม่ร้อยมันจะเป็นสีอะไรคะแม่คะ
ออกจะเขียวเข้มค่ะถ้าแดดรำไรหรืออยู่ในร่มแดดเขาจะเป็นสีเขียวเข้ม
ออกจะเขียว
แล้วก็จะสีแบบไม่
ไม่สดใสอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ไม่สดใส เพราะฉะนั้น เหมาะที่จะอยู่แดดเลยค่ะ
ค่ะ อ่ะแล้ว
ต้นนี้15 บาท
อุ้ยแต่ละ15 บาทแม่สวยมาก
ค่ะ ตัดชำได้ด้วยค่ะ
อ๋อตัดคือทุกตัวเนี้ยคือตัด
ตัดชำได้ขยายพันธุ์ง่ายใช่ค่ะเนี่ยประมาณแล้วเลือกกิ่งเหมาะๆขนาดนี้ค่ะ
อย่างที่แม่สอน ค่ะ
ชำเสร็จก็อยู่ในร่มค่ะรดน้ำให้ชุ่มอยู่ในร่มก่อนค่ะแป๊บเดียวเอง
เวลา แล้วเวลาชำแม่ใช้วัสดุปลูกอะไรคะแม่ที่ไว้ชำ
ก็มีขุยมะพร้าวหรือดินผสมแกลบอย่างนี้ก็ได้ค่ะที่ร้านเรามีขายนะคะถุงละ 15 บาทค่ะ
อ่า อ่า ถุงละ 15 บาทนะคะ
ใช่ค่ะถุงดำก็มีขายนะคะ
โอเค โอเค หรือสีผสมเท่าไหร่นะคะแม่
15 บาท
15 บาทโอ
ค่ะรุ่นนี้ 15 บาทมีหลายสีนะคะนี่เอาตัวอย่างมาแค่สีเดียวจริงๆมีหลาย
้ ถูกและดีและสวยมีอยู่จริงนะคะ
ถูกต้องค่ะที่นี่เลย
ตัวต่อไปค่ะแม่ค่ะ
ตัวต่อไปเป็นโกศลเซตโกศลเนาะ
แก๊งโกศลของเรา
ค่ะโกศล
ใครบอกว่าโกศลไม่สวยสวยนะ
สวยค่ะดูนะนี่ตัวอย่างใน่
ใช มี 3แบบนะคะ
มี ใช่ค่ะ
ใบแบบยาวๆแบบนี้ก็มีใบสีแบบอย่างนี้ก็มีแล้วก็ออกเหลืองๆจุดๆก็มีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ต้องค่ะ
ไม้แดดร้อยเหมือนกันใช่ไหมคะแม่
แดด 100%เลยค่ะยิ่งแดดสียิ่งสวยค่ะ
สวยมาก
โกศล 15 บาทเหมือนกันค่ะ
15 บาทเท่านั้นแล้วแม่บอกว่าอะไรที่15 บาทก็คือ7ถุงร้อยคละกันได้
7ถึง 100 คะกันได้เลย
ดีมากราคาดีมากค่ะ
ค่ะ นี่ตัดชำได้เหมือนกันนะคะ
เหมือนกันเลยใช่ไหมคะแม่
ค่ะยิ่งโดนแดดสียิ่งเข้มขึ้นค่ะสีจัดขึ้นค่ะ
พวกนี้เราต้องใส่ปุ๋ยไหมคะแม่คะ
ก็ใส่ปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้
ปุ๋ย ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้ออสโมโคได้ไหมคะแม่
ใช่ค่ะ ถูกได้ค่ะ
ได้
ออสโมโคสก็จะดีมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ ต้นต่อไปค่ะแม่
ต่อไป
สะแยกนะคะ
ต้นสะแยก
หรือว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น กวักใบเงิน
กวักใบเงิน
เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นี่นะคะ
กวักใบเงินด่างด้วยค่ะด่างเงินเนาะสวยมากเลย
กวักใบเงินนะคะโอ้สวย สวยมากนะคะแม่บอกว่านี่ก็แบบไม่ค่อยชอบน้ำเหมือนกัน
ไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ค่ะวันเว้น2 วันก็ได้อยู่ในร่มก็ได้แดดก็ดีค่ะถ้าอยู่แดดก็สีก็
ชัดเนาะแม่เนาะ
จะชัดหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะวัน
50 บาท
อุ้ยถูกมาก50 บาทนะสวยมากนะคะ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงแบบเอาไปไว้ตามประดับอาคารในห้องออฟฟิศนะแม่เนาะ
ได้เลยค่ะ
สวยนะคะ
เป็นสมุนไพรได้ด้วยค่ะ
ทำอะไรได้บ้างคะแม่
ยางของเขานะคะยางเขาจะมีสีขาวๆใช้ทาแมลงสัตว์กัดต่อยได้ค่ะ
อ๋อ
โดนตะขาบโดนแมลงสัตว์กัดต่อยผึ้งต่อยแตนต่อยอะไรเงี้ยค่ะมดกัด
อ๋อเอายางเขามาจัดการได้เลยโอ้โหมีประโยชน์อีกต่างหาก
ใช่ค่ะแต้มได้เลยค่ะ มากค่ะ
อ่ะค่ะอันนี้แค่50 บาทนะคะอ่ะ
ถูกต้องค่ะ50 บาทอยู่ในกระถาง5-6 นิ้วนี้เลยค่ะ
อ๋ออย่างนี้เลยค่ะต่อไปค่ะแม่
ต่อไปคือใบเงินใบทองแต่ต้นนี้เป็นใบเงินนะคะ
ตัวนี้เป็นใบเงินนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นไม้แดดตัดชำได้เป็นไม้มงคลที่ใช้ในงานมงคลทำพิธีมงคลเช่นขึ้นบ้านใหม่หรือว่าลงเสาเข็ม
จะต้องใช้เจ้าตัวนี้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ใบเงินใบทองใบนาคแม่บอก
ใบนาค 35 บาทต้นนี้
สามกษัตริย์35 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ35 บาทตัดชำได้
อุ้ยเลิศค่ะสวยงามมากราคาแค่ 35 บาทไม้มงคล
ไม้มงคล ไม้มงคลที่ควรปลูกไว้ในบ้านด้วยนะคะอันนี้จำเป็นใช่ค่ะเป็นไม้แดด100%ได้เลย
อันนี้เป็นไม้ทนแดด ไม้แดด อ๋อ สวยงามมาก
แล้วก็ตัดชำได้ ตัดตรงนี้
เหมือนเดิมอย่างที่แม่บอกนะคะ
ค่ะตัดตรงนี้ ค่ะ นี่ตรงนี้ชำได
เวลาตัดแม่บอ้กว่าให้ไว้ร่มๆก่อน
ตัดชำแล้วก็ไว้ในร่มก่อนรดน้ำแล้วก็ไว้ในร่มก่อน
ค่ะ แล้วก็รอสักอาทิตย์เอ้ย2 อาทิตย์
ค่อยเอาออก
โอเคนะคะ ตัวสุดท้ายของเราในวันนี้ที่เข้าชาร์ตของเราคืออะไรคะแม่ ชบาด่างเนาะแม่เนาะ
ชบา
ด่างทุกใบด่างสวยๆแบบนี้
ด่าง สวยมาก
แล้วดอกเขาสีอะไรคะแม่
ด่างสวยสีแดงค่ะแดงเข้มแดงสดแดงแป๊ดเลยแหละค่ะ
ดอกสีแดง แล้วอีกอย่าง
ไม้แดดเหมือนกัน
เป็นไม้แดดก็คือ่ไม่ต้องกังวลว่าใบจะไหม้ไหม
ใช ไม่ต้องเลยค่ะ
รดน้ำแล้วจะเน่าไหมก็คือไม้แดดนะคะสู้
แม้ว่าจะเป็นไม้ด่างขาวนี่แต่ก็สู้แดดมากค่ะ
ใช่นะคะ สวยมากราคา
นี่เร่งดอก 50 บาทค่ะ
โอ้ ยสูงขนาดนี้50 บาท
ใช่ค่ะนี่ประมาณ40เซนเนาะ
โอ้โห สูงมากค่ะแม่แล้วสวยด้วย
40 50เซน ค่ะ
อีกอย่างมีดอกให้เราดูด้วย
มีดอกด้วยค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
เป็นไม้ในกระแสได้นะไม้ด่างใช่ค่ะ
นะใช่ไหม โอเค วันนี้เรามี9ไม้มงคลที่แม่แอดแนะนำเนาะว่า 9ตัวนี้ราคาไม่ถึงร้อยแถมยังสวยแล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายดูแลง่ายนะมากนะคะทีนี้ถ้ามีใครสนใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ ไม่ถึงร้อย มากที่สุด ค่ะ
จะติดต่อแม่แอดได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ในเพจร้านนะคะร้านต้นไม้บ้านไม้งามบุรีรัมย์
ค่ะ
ไลน์ก็มีค่ะแล้วก็ขายใน
ค่ะ
Shopee ใน Lazada
ค่ะ เดี๋ยวยังไงฝ้ายจะขึ้นลิงก์ไว้นะคะ แล้วก็จะส่งFacebook
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ไลน์แม่ไว้ข้างใต้ลิงก์
ค่ะ
ใครสนใจนะคะ
ค่ะ
ก็กดใต้ลิงก์ไฟเลยนะคะ แล้วก็ติดต่อแม่โดยตรงเลยนะคะ
ค่ะ
แม่พร้อมที่จะแบบแพ็คของส่งเสมอ
มากค่ะ
<laughs> มากค่ะ
แล้วก็ถูกมาก
โอเคใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะฝ้ายขอให้แม่มาพูดเกี่ยวกับไม้ดอกเนาะ
ได้ค่ะ
ที่แบบกินได้ด้วยนะคะแล้วก็ทนแดดด้วยสวยด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณแม่แอดมากนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ
ค่ะยินดีมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ